Guideline ตัวอย่างการใช้ซอฟต์แวร์ PI Studio เบื้องต้นนะครับ เมื่อเราติดตั้งซอฟต์แวร์เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีไอคอนตัวนี้ นะครับไอคอน PI Studio นะครับเวอร์ชันล่าสุดเดี๋ยวผมแชร์ลิงก์ให้นะครับ ใต้คลิปนะครับโอเคนะครับ PI Studio นะครับเป็นซอฟต์แวร์สำหรับเขียนหน้าจอ HMI ของ Wecon ครับผม โอเค คุณเปิดขึ้นมาตรงนี้นะฮะในตัววิชาตัวนี้ก็จะมีลิงก์นะครับ manual นะครับการเขียน ต่างๆนะครับ การดาวน์โหลดซอฟต์แวร์เวอร์ชันต่างๆฮาร์ดแวร์เป็นยังไงคู่มือเป็นอย่างไรนะครับ แล้วรวมถึงตัว demo นะครับ demo ต่างๆนะครับสามารถกด more และโหลด demo มาดูได้นะครับ รวมถึงคลิปวิดีโอสอนตั้งแต่เริ่มต้นติดตั้งใช้งานในแต่ละฟังก์ชันในแต่ละ object ต่างๆนะครับ widget ต่างๆนะครับนี่คู่มือ macro ถ้าคุณอยากรู้เรื่องตัวโปรโตคอล พี แอล ซี นะครับทั้งโอนทั้งเก่าทั้งใหม่ เอาเป็นตัวตัวตัวใหม่แล้วกันเนาะสมมุติตัวนี้นะครับ กดมาดูนะครับ ก็จะมีเป็นยี่ห้อเลย สมมุติว่าเราจะต้องการลิงก์กับ Mitsubishi นะกันนะครับ สมมุติตัวนี้นะครับกดขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็จะมีลิงก์ให้เลยว่าไอ้ Mitsubishi คุณรุ่นไหน สมมติว่าคุณเป็นรุ่น ห้า ยู นะครับ ห้า ยู ผ่าน Ethernet อยู่ตรงนี้นะครับ คุณก็กดมานะครับ ก็จะบอกเลยเป็น ห้า ยู ผ่าน Ethernet Ethernet เนี่ยใช้ รุ่นไหน แล้วก็ connection เป็น Ethernet port เป็น ห้าศูนย์สอง station เป็น ศูนย์ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็มาดูกันว่า Data Read มีอะไรบ้าง X เท่าไหร่ Y เป็นยังไง ดี เอ็ม ดี ต่างๆ ดึงตรง แล้วก็รวมถึง guideline นะครับ วิธีการ config setting ของ จี เอ็กซ์ Work สาม นะครับ config อย่างไรนะ ลองทำตามคู่มือนะครับ รวมถึงสายไฟที่ต่อนะครับ LAN เป็นยังไงนะครับ การประกาศตัว เอส เอ็ม แอล พี S S เอส แอล เอ็ม พี อย่างไร ไปตรงไหนนะครับ รวมถึงรุ่น แอล สอง นะครับ รุ่น แอล สอง เนี่ย มีความ challenge ตรงที่ว่าตัวนี้ฮะ มันสามารถ เป็นออกไปแทนโปรโตคอลที่เป็น Q series ได้นะฮะดึงตรงผ่าน สี่สองสอง นะครับ ผ่าน สองสามสอง ได้นะครับ อันนี้เป็นต้นนะครับ นะครับ อย่างนี้ครับ สี่สองสอง นะครับ L นะครับ เยอะแยะเลยฮะ ในนี้เดี๋ยวมาอธิบายภายหลังนะครับ อันนี้เป็น guideline นะครับ วิธีการใช้นะครับนะครับ ถ้าเกิดเราเริ่ม new project นะครับ เราก็มาที่ new project แบบนี้นะครับ เราเลือกรุ่นให้ถูกนะครับ มี general series นะครับ หรือเป็น I series นะครับ หรือเป็น ไอ จี ไอ อี ไอ อี เป็นราคาประหยัดนะครับ I นี่จะเป็นรุ่นเก่านะครับ แต่ ไอ อี เนี่ยเป็นรุ่นใหม่ราคาประหยัดมากๆนะครับ อย่าง อย่าง ไอ อี ก็จะเริ่มเป็น สามจุดห้า นิ้ว สี่จุดสาม นิ้วนะครับ เจ็ด นิ้วนะครับอย่าง ไอ อี ตัวนี้ราคา สองถึงสามพัน บาทนะครับ อย่างเงี้ยเป็นรุ่นฮิตนะครับ เป็นต้นนะครับ เป็นต้น เดี๋ยวผมจะลองเลือกรุ่นที่เป็นมี แลนด้วยนะคือเป็น ไอ จี นะครับ เป็น ไอ จี Series รุ่นที่แพงขึ้นมานิดนึงนะครับ ไม่เยอะไม่เกินไม่เกินไม่เกิน ห้าพัน นะครับ เป็น เจ็ด นิ้ว ห้าหกพัน บาท โอเค นี่ฮะจะไปเป็น ไอ จี ผมจะลองเป็น ไอ จี นะครับ ไอ จี สามศูนย์ เจ็ดศูนย์ แล้วกัน อ่า เป็นรุ่นฮิตเนาะ อย่างเงี้ยนะครับ ไอ จี นะครับทำทำอะไรได้บ้างนะ ผมก็กดโอเค นะครับ แล้วเขาก็จะถามว่า โอเคนะเป็นโปรเจกต์ขึ้นมา ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ หน้าแรกเลยนะครับ อยู่ที่นี่สกรีนที่หนึ่งเอ่ออันดับแรกเลยเราผมอยากให้ทำเรื่องของ Protocol Communication ก่อนนะครับ เรากดที่ New เราก็ไปเลือกรุ่นนะครับของของ พี แอล ซี นะครับ สมมุติว่าผมจะเลือกเป็น Mitsubishi เนาะ ผมก็สามารถ search นะครับเป็น Mitsubishi ได้นะครับ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้นะครับผม search เป็น Mitsubishi นะครับ นะครับ Mitsu นะครับ มีไหมเอ่ยนะครับ search จริงๆมันมีตัวโปรโตคอล Mitsu อยู่นะ อ่า นี่ฮะ Mitsu นะครับโปรโตคอลอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่ามี Wecon นะครับ มี เอ บี บี นะครับ มี นะครับหลาย ๆ ตัวนะครับ S-Build นะครับ Delta นะ Delta เยอะหน่อยนะครับ ดี วี พี นะครับทั้งหมด นะครับอินเวอร์เตอร์ของ Delta ก็ลิงก์ตรงได้นะครับ โปรโตคอลทาง X ด้วยนะครับตอนถ้าเป็นของทางไต้หวันก็จะเป็น Fatek อย่างเงี้ย Fuji นะครับ Haiwell นะครับของจีน กับ Hitec นะครับ ไอ เด็ก ก็จะรุ่นนี้นะครับ Micro อ่า Micro Smart เนาะถ้าเราเห็น Inovance นะครับ Inovance ก็จะประมาณนี้รุ่นนี้นะครับ Inverter ของ ไอ เอ็น วี ที นะครับ มีตั้งแต่ จี ดี Series แปดหนึ่งศูนย์ แปดพัน แล้วก็ ไอ เอ็น ซี วัน นะครับ เขียนตามนี้ Koyo นะครับตามนี้นะครับ อันนี้เป็น Liquid Level นะครับ ตัวมิเตอร์อ่านตรง แอล เอส ก็เป็นของ แอล จี นะ Go Master นะครับ เป็น แอล จี แอล เอส Master นะครับ Direct Protocol นะครับ เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวไปไปดูอ่ะผมมาดูที่ Mitsubishi ก่อนนะครับ ผมเลือกรุ่นเป็น สาม ยู นะครับ ตัวนี้ สาม ยู นะครับ ผมกดโอเคนะครับเนี่ยจะเรียกโปรโตคอลเป็น สองสามสอง นะครับ หรือจะใช้เป็นโปรโตคอล สี่แปดห้า ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะครับ สาม ยู นะครับ เป็น สี่แปดห้า ได้นะ ได้เลยนะครับ ขึ้น สี่แปดห้า คอม หนึ่ง นะครับ ในนี้เขาจะเขียนเป็น ตาราง pin ไว้เนาะ สมมติ ว่าเราเห็นตรงนี้ก็จะมี pin หนึ่งนะครับ เป็น ที เอ็กซ์ บวกนะครับ pin หก เป็น ที เอ็กซ์ ลบ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ pin ห้า เป็น ground อย่างเงี้ย เป็นโดยตรงนะฮะนี่ direct protocol นะ แล้วก็ใช้ใช้โปรโตคอลเป็น เก้าพันหกร้อย นะครับ เจ็ด บิตนะครับ stop หนึ่ง บิต เป็น event เนาะ อ่ะผมก็กดโอเค มาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมปรับไอตัวจอให้ใหญ่หน่อยเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในนี้นะฮะ สมมติว่าอันนี้เป็นบิต นะครับ อันนี้เป็น common object เนาะเอาเป็น lamp แล้วกัน bridge switch กับ bridge lamp นะครับ bridge lamp คือตรงนี้เอ่อ bridge lamp อยู่ตรงนี้นะ bridge switch กับ bridge lamp อ่านะครับ ผมจะเลือกเป็น M นะครับ bridge lamp เป็น M ภายในเลย มันมันอ่านตรงได้เลยนะครับอ่านี่ฮะเป็น M นะครับ จะใช้ พี แอล ซี Cop ก็อ่านได้นะครับ มีศูนย์ Cop ที่เป็น สี่แปดห้า นะครับอ่าเป็น M เอ็ม ศูนย์ นะครับอ่าโอเคเลยนะครับโอเคเลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ผมก็ใช้เป็นสวิตช์เหมือนกัน เอ็ก เอ็ม วาย ดี เป็น เอ็ม ศูนย์ เหมือนกันเห็นไหมฮะโอเคนะครับ แล้วผมเลือกสวิตช์เป็นแบบ set on ก็คือกด on กด off เลย set off set on ก็ on down momentary กดติดปล่อยดับนะครับ อันนี้เป็นสวิตช์ก็กดหนึ่งทีติดกดหนึ่งทีดับอ่าผมเลือกผมเลือกเป็นสวิตช์แล้วกันนะครับอ่า M นะฮะมันจะขึ้นหนึ่ง sharp เอ็ม ศูนย์ เนี้ยไม่ต้องซีเรียสนะครับ กราฟิกเป็นยังไงก็สามารถเลือก shape เลือกเลือก shape มาใช้ภายหลังได้วิธีวิธีเลือก shape หลายคนสงสัยว่าเลือก shape เลือกยังไงนะครับ ก็สามารถเลือก shape ได้นะครับ เลือก shape ยังไงนะครับคลิปนี้สักสิบนาทีเนาะก็ไปที่ shape แล้วก็ไปเลือกที่เนี่ยฮะ System Shape นะครับ ก็จะมี System เป็นเกี่ยวกับ Cycle Switch อย่างเงี้ยครับ เป็น Switch อย่างนี้ก็มีนะครับ หรือว่าเป็น Picture นะครับ Switch อย่างนี้ก็มีลองดู Switch สักตัวหนึ่งอย่างตัวนี้แล้วกันนะ ผมก็เลือกมาแค่เรากด select ตรงนี้ครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ หลอดไฟดูตรงนี้นะครับ ผมหลอดไฟผมไปเปลี่ยนก็ได้ครับ ไปที่กราฟิกนะครับ สีนี้เนาะ ผมไปที่ shape นะครับ ผมไปที่ System นะครับ Picture ผมก็เลือกหลอดไฟได้ เอาเอาหลอดไฟแบบนี้แล้วกันนะครับ ผมก็เลือกมานะครับ อันนี้คือหลอดไฟนะครับ อันนี้ตัวอย่างหลอดไฟนะครับ สมมติอันนี้คือตัวอย่างนะครับอ่าโอเคนะครับ โอเค สมมุติว่าผมจะใช้ฟังก์ชันในการ block move นะหรือว่าทำเป็น fast copy นะฮะ เอ็ม ศูนย์ M เอ่อ เอ็ม ศูนย์ เนี่ยผมให้เรียง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม จนถึง แปด ตัวนะครับกก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ คลิกขวานะครับทำการเอ่อเอ่อทำการ fast copy นะครับ ตรงนี้ฮะ fast copy นะครับ ผมก็เลือกเป็นสักสักเอ่อสัก แปด ตัวอย่างเงี้ยครับ วิธีการนะครับเป็นเทคนิคเนาะให้ห่างกัน หนึ่ง บิตนะครับ อย่างเงี้ยแปดตัวผมก็กดโอเคเอ่อห่างกัน หนึ่ง บิตนะครับ แปด ตัวนะครับ never นะครับอ่าเดี๋ยวนะอ่าหนึ่งโอเคห่างกัน หนึ่ง บิตอย่างเงี้ยครับเนี่ยฮะแต่ผมเอาเยอะไปนะครับผมเอาแค่อ่า fast copy นะครับเอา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 สัก สี่ ตัวแล้วกัน ห่างกัน หนึ่ง ห่างกัน หนึ่ง บิตนะครับใน สี่ ตัวโอเคอันนี้ก็เหมือนกันหลอดไฟนะครับ fast copy นะครับเอาสี่ สี่ตัวห่างกัน หนึ่ง บิตนะครับสักอ่าโอเคเยอะเลยเอาใหม่นะครับ ลบก่อน fast copy นะครับเอาเป็น สอง แถวก็ได้นะ เอาใหม่เลย ผมจะเลือกเป็น สอง แถวแล้วกันนะ จะได้จะได้ได้เยอะๆหน่อย โอเคนะครับครับทำการ fast copy นะครับห่างกัน หนึ่ง บิตนะครับจำนวน สี่ สี่ แถวนะครับจำนวน สี่ สี่ row แล้วครับสองคอลัมน์เห็นไหมครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผมก็ fast copy นะครับ สี่ row สองคอลัมน์จำทางหนึ่งเอาใหม่ คลิกขวานะครับ fast copy นะครับ สี่ row นะครับสองคอลัมน์ได้ สี่ อัน อันนี้ เอ็ม ศูนย์ นะครับ ตัวนี้จะเป็น เอ็ม หนึ่ง อ่าแล้วก็ไล่ไปเรื่อยจนตัวสุดท้ายก็คือ เอ็ม หก กับ เอ็ม เจ็ด อันนี้ก็เหมือนกันหลอดไฟ เอ็ม ศูนย์ หลอดไฟ เอ็ม หนึ่ง นะครับ double click ขึ้นมาตรงนี้ อ่าแล้วก็จะใช้เป็น เอ็ม หก เอ็ม เจ็ด auto นะครับอย่างนี้เลยนะสมมุติว่าถ้าเราจะเห็นว่าสถานะเป็นศูนย์เป็นแบบนี้อยู่ ถ้าเราอยากเห็นสถานะเป็น หนึ่ง เป็นยังไงนะครับ ก็คือเปลี่ยน state ตรงนี้นะครับเป็น หนึ่ง ก็จะเห็นสถานะแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาลอง simulation กันนะครับเวลา simulation เราแค่กด compile ตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อตรวจสอบการเขียนนะครับ ว่าเราเขียน กรา